ฟังเพลงหัวใจที่ใช้แล้ว คนสู้ชีวิต อดีตไม่สวยหรอกน้อง วันวานเมื่อหันไปมอง สากความมนมอง เรียงรายตามทาง กลัวน้องตำหนิ คนมีอดีตพังพัง จึงขอเปิดใจให้ฟัง ก่อนปลูกความหวังครั้งใหม่ เคยจีบใครไว้ ก็กลายเป็นฝ่ายโดนทิ้ง เสาะหาหนึ่งใจรักจริง ก็เที่ยวถูกทิ้ง ใจดำทำลาย กว่าจะพบคนดี ใจพี่เลยผ่านการใช้ รอยช้ำจากใครต่อใคร ป้ายหัวใจให้มีสีมน บางครั้งบางหน อาจจะมีผู้คนนินทา หัวใจที่ใช้แล้ว ขอให้มีความสุขครับ